สวัสดีครับ ดูดวงความรักราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนว่านี่เป็นการอ่านดวงทั้งราศี เพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะครับ หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อผมได้ที่ลิงก์ที่ผมเขียนไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คำถามละ เก้าสิบสาม บาทเท่านั้น ไม่เร่งเวลาทุกอย่างพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก่อนอื่นเรามาดูดวงความรักสำหรับคนโสดกันก่อนนะครับ คนโสดเดือนนี้นะครับ จะมีคนเข้ามาจีบ เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามานั้นอาจเป็นลูกน้องของคุณเอง หรือคนที่มีฐานะทางสังคมน้อยกว่าคุณนะ คนที่เข้ามาอาจมีอายุมากกว่า เขามีลูกล่อลูกชนที่คุณอาจนึกไม่ถึงก็ได้นะครับ เขามีความปรารถนาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ แต่คุณเองนั้นไม่ได้อยากจะเล่นด้วยนะ เพราะคุณเองก็มีคนที่คุณรักอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ แต่คนนี้นะ เขาลุกหนักมาก เดินหน้าทำคะแนนแบบหนักหน่วงหมายพิชิตใจคุณให้ได้นะ จนคุณอาจต้องลงมือกระทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคนคนนี้นะครับ อาจต้องพูดหรือปรึกษากับใครสักคนที่เป็นระดับหัวหน้าของคุณ หรือคนที่คุณชอบไปปรึกษาหารือกับเขาบ่อยๆนะ เขาจะมีเทคนิควิธีการหรือคำแนะนำที่ดีมาให้กับคุณ และปัญหานี้มันจะจบไปนะครับ สรุปความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะ ก็คือ คนที่ยังเข้ามานะยังไม่ใช่นะครับ รอดูไปก่อนนะ ก็คือคนเนี่ยเขาอายุมากกว่า เข้ามาจีบคุณ เขาพยายามที่จะทำให้คุณรักเขานั่นแหละ แต่ว่าคนคนเนี่ยยังไม่ใช่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวรอดูเดือนกุมภาพันธ์เดือนต่อไปนะ ต่อไปความรักสำหรับคนมีแฟน เดือนนี้ถ้าดูตามดวงแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับมือที่สามอยู่เยอะพอสมควร ยิ่งถ้าคุณกับแฟนของคุณอยู่ห่างไกลกัน ยิ่งมีความวิตกกังวลค่อนข้างมาก อาจมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวคุณเองค่อนข้างจะเป็นทุกข์ คิดวนเวียนสับสน ว่าเขามีเราคนเดียว หรือเขามีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งตัวคุณเองนั้นก็เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์บางอย่างมาแล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องที่เจอนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ซึ่งตอนหลังคุณเองเขาเข้าใจใหม่แล้วว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง ของจริงเป็นยังไงคุณรู้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มันยังฝังใจของคุณอยู่อ่ะ ดังนั้นความสุขก็อาจจะลดน้อยลงไป ทางแก้มีทางเดียวนะครับ คือปล่อยวางก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะมันไม่มีอะไรนะ คุณก็ทำใจล่มๆ ทำใจสบายๆ เอาความคิดไม่ดีออกจากหัวไปหน่อย คุณคิดแต่ว่าเขาจะมีคนอื่นนะ ทั้งที่เขาก็ดีกับคุณมาก และเอาใจแต่คุณคนเดียวนะครับ เดือนนี้นะ ปล่อยวางนะครับ ชีวิตจะได้มีความสุขนะ ก็คือคุณอาจประสบพบเจอว่า เออนะ เขา เขามีคนอื่นอะไรพวกเนี้ยแต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้มีอาจจะเป็นเพื่อนเขาหรืออะไรของเขาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันมันไม่ใช่ของจริงไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่ามันยังอยู่ในใจของเราอ่ะ ก็คือคุณก็หวาดระแวงอะเนาะคนเรามันเคยเจออะไรพวกนี้มาทั้งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงก็เถอะ นะครับ ก็ทำใจร่มๆสบายๆนะมันไม่มีอะไรก็คุยกันเยอะๆคุยกันบ่อยๆ นะครับ ต่อไปความรักสำหรับคนมีครอบครัวนะ ก่อนอื่นผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นการอ่านดวงทั้งราศีนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะเดือนนี้นะครับ บางคนบางคู่ อาจถึงเวลาแล้วที่จะจบความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานนะต่อไปลูกของคุณน่ะจะเป็นกำลังใจให้คุณได้เป็นอย่างดีคุณจะเข้าทำนองสู้เพื่อลูกคุณจะมีเงินมีทองใช้ก็เพราะลูกลูกจะเป็นแรงขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างของคุณคุณเองอาจหารายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาจากงานประจำที่ทำอยู่นะแต่ควรเป็นงานที่ทำได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครจะดีที่สุดอาจเป็นการขายของออน line โดยมีคุณเป็นเจ้าของแค่คนเดียวแบบนี้จะดีมากนะครับสำหรับงานที่ทำรายได้เสริมนะครับเดือนนี้พอเหตุการณ์ทางครอบครัวมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะมีการเซล้มลงบ้าง แต่ระดับคุณแล้วเนี่ยคุณจะเป็นไม่นานนะคุณจะลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งก็เพื่อลูกของคุณเอง นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะครับ จบแล้วขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดีหมดทุกข์หมดโศกร่ำรวยและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนากันทุกประการนะครับและขออวยพรให้รักกันนานๆนะขอบคุณมากๆครับ